มาดูการเช็คบอร์ดเบื้องต้นเช็คด้วยตนเองนะครับว่าจุดไหนทำงานไม่ทำงาน ตั้งไปที่โวลต์ แล้วก็ ต่อต่อขั้วบวกขั้วลบเอาไว้นะครับให้ให้เสร็จไปเลยต่อขั้วบวกขั้วลบเอาไว้ เส้นสีดำเราอาจจะไปลง ลงที่ขั้วแบตไว้รอเลยก็ได้ครับจะเช็คได้ทุกจุดเลยลงที่ขั้วแบตขั้วลบไว้เลยให้เหลือเส้นนี้เส้นเดียว ผมก็จะเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกจะต้องดูปั๊มติ๊กทำงานไหมสองวิหัวฉีดทำงานไหมหนึ่งครั้ง สิ่งที่ต้องสังเกตนะครับหนึ่งโอเค อันนี้ทำงานสองวิแล้วก็ดับมาดูสายแดงครับ สายสายเส้นนี้จะต้องมีไฟ ไฟตามแรงเคลื่อนของรถนะครับแบตมีเท่าไหร่ก็จะใกล้เคียงกับตัวรถนะครับสิบสองขึ้นถ้าแบตมีสิบเอ็ดมันก็จะขึ้นสิบเอ็ดนะครับขั้วนี้ อ่า นับจากสอง มันนับจากสายมือไปอันที่สองมีสิบสอง อ่า ตัวนี้ก็จะมีสิบสองช่องนี้ก็จะมีสิบสองก็คือหัวฉีดนะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะมีสิบสองคือปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณปั๊มติ๊กอันนี้จะเป็นสาย pulser ส่วน ที พี เอส สายมือสุดเราจะมีสามโวลต์ สามจุดสามโวลต์ อ่าขั้วนี้จะเป็นขั้วลบ ไม่มีไฟส่วนเส้นนี้จิ้มดูว่า ที พี เอส เราทำงานไหมจิ้มเอาไว้ จิ้มเอาไว้แล้วก็บิดคันเร่ง จะให้ดู จิ้มจิ้มจิ้มขั้วกลางเอาไว้นะครับ ขั้วกลางของ ที พี เอส แล้วก็บิดคันเร่งดูมิเตอร์นะครับ เวลาบิดคันเร่งไฟอ่าโวลต์จะต้องจะต้องเคลื่อนตามตามมือเรานะครับอ่า เวลาผ่อนตัวเลขก็ต้องผ่อนด้วยเหมือนกับเช็คทั่วไป แล้วก็ ตัวนี้ทำงานเรามาดูตัวนี้ อ่า ส่วนตัวนี้ อ่าหรือถ้าถ้าใครแกะกล่องไม่ได้ก็ก็เอา เอาเข็มนะครับ เอาเข็มเสียบเข้าไปตรงเส้นกลางนะครับ เสียบเข้าไปเส้นกลางเลยแล้วก็ต่อเข้าไป แล้วก็ต่อต่อเข้าไป แล้วก็ใช้ใช้มิเตอร์วัดได้เหมือนกันนะครับอันนี้วัดทางฝั่งของ ฝั่งของ ที พี เอส นะครับ ก็จะก็จะก็จะได้เหมือนกันครับ อันนี้ผมเสียบไม่แน่น อันนี้เสียบไม่แน่นนะครับโอเคได้แล้วผมก็จะบิดคันเร่ง มันมันไม่โดนนะครับ นี่แหละการเช็ค ว่า ที พี เอส ดีเสียใช้ได้ไหมเส้นนี้นะครับเส้นหนึ่ง สีเหลืองแดงที่มันสาย ที พี เอส นะครับ เวลาต่อบิดคันเร่งมันจะต้องขึ้นนะครับ แสดงว่า ที พี เอส เราใช้งานได้ อันนี้ ที พี เอส เราใช้งานได้นะครับ แล้ว เดี๋ยวเช็คจุดไหนอีกจุดนี้สามโวลต์จุดนี้บิดตามคันเร่งจุดนี้สิบสองโวลต์ แล้วก็ตรวจเช็คทางด้านของปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กเส้น อ่าเส้นที่สอง เส้นที่สอง นับจากฝั่งนี้นะครับนับจากชิปล็อกมาอ่าผมจะทางนี้มันจะต้องเจอไฟสิบสอง นะครับเออเจอไฟสิบสองโอเคหนึ่งเส้นถูกไฟมาทางด้านหัวขีดก็เช็คเหมือนกันนะครับ ก็เช็คเหมือนกัน อ่าเส้นสีแดงก็จะมีไฟสิบสองเหมือนกันนะครับ โอเคมีไฟสิบสองเหมือนกันนะครับในหลักการเช็คเบื้องต้นว่า อุปกรณ์เราทำงานถูกต้องไหมก็จะมีแค่นี้เบื้องต้น เส้นนี้ เส้นนี้อยากรู้ว่าหัวขีดทำงานไหมสามารถเขี่ยขั้วบวกเร็วๆได้เลยนะครับ นำไปเขี่ยขั้วบวกเร็วๆแต๊ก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 หัวขีดเราก็จะทำงานได้เลย ได้ได้เหมือนกันนะครับสายสัญญาณเช็คแบบนี้ก็ได้เหมือนกันว่าหัวขีดไม่จ่ายลองเอาเส้นนี้ไปเขี่ยขั้วบวกเลยก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อให้เลยหลายคลิปครับผม